สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สองร้อยเจ็ดสิบสาม คำถามถามว่าจ่ายเงินมาตรา สามสิบสาม มาแค่ หก เดือนแล้วออกจากงาน สามารถสมัครมาตรา สามสิบเก้า ได้ไหมคะ ถ้าไม่ได้จะทำยังไงให้อยู่ในระบบประกันสังคมได้บ้างคะ ไม่อยากขาดส่ง ถ้า หก เดือนเนี่ยหมายถึงว่าตั้งแต่คุณเกิดมานะครับ คุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แค่ หก เดือนแค่นี้ ก็ต้องบอกว่าไม่สามารถสมัครมาตรา สามสิบเก้า ได้เลยครับ แต่คุณลองย้อนอดีตกลับไปทบทวนดีๆครับว่าจริงๆแล้ว ตั้งแต่คุณเกิดมาเนี่ยคุณทำงานแค่ หก เดือนแค่นี้ หรือคุณเคยทำงานที่อื่นมาก่อนแล้ว ถ้าคุณเคยทำงานที่อื่นมาก่อน ถูกหักเงินสมทบเข้าสู่กองทุนประกันสังคม ก็นับทุกช่วงรวมกันนะครับ ลองไปนับดูนะครับว่ารวมของเก่าแล้วเนี่ยมันถึง สิบสอง เดือนไหมนะครับ และของเก่ากับของใหม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่นของเก่าคุณอาจจะทำงานเมื่อ สิบ ปีที่แล้วก็ได้ แล้วมาทำใหม่อีก หก เดือนเนี่ย ของเก่าอาจจะมีอยู่ หก เดือน มารวมของใหม่ หก เดือนก็เป็น สิบสอง แล้ว หรือของเก่าอาจจะเกิน สิบสอง อยู่แล้ว แล้วคุณมาเป็นของใหม่อย่างน้อย หนึ่ง เดือนแล้วลาออกเนี่ย ก็สามารถสมัครมาตรา สามสิบเก้า ได้ภายใน หก เดือนนะครับ แต่ถ้าหากว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยทำงานที่อื่นมาเลย มาทำที่นี่ที่แรกเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่นี่ที่แรก แล้วทำแค่ หก เดือนแค่นี้ ไม่สามารถสมัครเป็นมาตรา สามสิบเก้า ได้ครับ และถามว่าถ้าอยากอยู่ในระบบประกันสังคม จะต้องทำยังไง ถ้าจะอยู่ในระบบประกันสังคมโดยไม่แคร์สถานะ อีกทางเลือกหนึ่งก็คือสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ครับ แต่คุณก็ไปดูเงื่อนไขด้วยนะครับว่ามาตรา สี่สิบ มันตอบโจทย์คุณแค่ไหนนะครับ แน่นอนครับมาตรา สี่สิบ เนี่ยคนละระบบกับมาตรา สามสิบสาม สิทธิประโยชน์บางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ใกล้เคียงกับมาตรา สามสิบสาม เลย วิธีการคำนวณก็คนละวิธีนะครับ และสถิติต่างๆเนี่ยไม่นับรวมกันนะครับ อย่างเช่นคุณเป็นมาตรา สามสิบสาม มา หก เดือนเนี่ยอาจจะมีเงินสะสมชราภาพมาแล้ว หก เดือน การไปเป็นมาตรา สี่สิบ ต่อไปนั้น บางทีมาตรา สี่สิบ คุณเลือกทางเลือกที่มีสะสมชราภาพ สะสมชราภาพก็สะสมของมาตรา สี่สิบ ไป ก็ไม่ได้ทำให้ของมาตรา สามสิบสาม เนี่ยมีความเคลื่อนไหวนะครับ หรืออาจจะเป็นจำนวนเดือนที่จะไปทำให้เกิดสิทธิประโยชน์ในอนาคตที่คุณจะกลับไปเป็นมาตรา สามสิบสาม ก็ไม่ได้ไปเพิ่มต่อเนื่องให้นะครับ แต่ถ้าสามารถเป็นมาตรา สามสิบเก้า ได้เนี่ย คือมาตรา สามสิบเก้า ก็คืออันเดียวกันกับมาตรา สามสิบสาม เพียงแค่เปลี่ยนสถานะจากการเป็นลูกจ้างมาเป็นนายตัวเอง นำส่งเงินสมทบด้วยตัวเอง รับผิดชอบทุกส่วนของเงินสมทบด้วยตัวเองนะครับ ระบบต่างๆก็จะเหมือนกัน สถิติต่างๆก็จะนับรวมกันเข้าไปนะครับ ดังนั้นก็ลองดูนะครับว่ามาตรา สี่สิบ ตอบโจทย์ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันไม่เหมือนนะครับ แต่ถ้ามันไม่เหมือน มันยังตอบโจทย์ชีวิตของคุณอยู่ คุณเพียงแค่หวังว่าจะอยู่ในระบบประกันสังคม แต่ไม่แคร์ว่ามาตราไหน มาตรา สี่สิบ ก็ได้นะครับ หรือคุณต้องการสิทธิประโยชน์ที่มันเหมือนกับมาตรา สามสิบส แน่นอนครับก็ต้องมาตรา สามสิบเก้า และทำยังไงล่ะครับวิธีการครับก็คือไปหางานทำครับทำเพิ่มไปอีก ไม่น้อยกว่า หก เดือนรวมกับของเก่า หก เดือนจะได้ สิบสอง เดือนนะครับเมื่อได้ สิบสอง เดือนแล้วคุณลาออก คุณสมัครเป็นมาตรา สามสิบเก้า ได้ภายในเวลาไม่เกิน หก เดือนครับและแน่นอนครับและยิ่งคุณกลับไปทำงานเนี่ย คุณก็มีสถานะเป็นมาตรา สามสิบสาม นะครับมันก็สมตามความประสงค์ของคุณนะครับก็คืออยู่ในระบบต่อไปนะครับคุณจะเปลี่ยนงานกี่ครั้งทุกครั้งที่คุณเป็นลูกจ้างคุณก็อยู่ในระบบประกันสังคมเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับและเป็นเกิน สิบสอง เดือนลาออกมาสมัครเป็นมาตรา สามสิบเก้า ได้และสามารถเป็นไปได้ยาวๆตลอดชีวิตครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ